สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้า จากโบกุ้งออนทัวร์นะจ้าเด้อในช่อง YouTube จ้าพี่น้อง ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้พี่น้องสิได้เห็นคลิปใหม่ๆเรื่อยๆจ้าพี่น้องมื้อนี้กุ้งสิมากิน ปลาเส้นทอด มันเป็นคือไอ้ เขาเอิ่นคือคล้ายๆว่า เหมือนลูกชิ้นปลาคล้ายๆไอ้ บอกบ่ถูกคล้ายๆหมูยอพี่น้องแต่ว่ามันเป็นปลา ทอดแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บดีเด้อพี่น้องถุงมันสิเป็นจั่งซี้ ปลา เส้นทอด ตามหาไส้พี่น้อง แพ็คหนึ่งมันสิมีอยู่ห้า ห้าชิ้นห้าตอน แม่นเอามามาหั่นทอดแซ่บพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ มาลองชิมเบิ่ง Fc เขาส่งมาให้กินจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะพี่น้องแซ่บ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ พี่ไอ้ พี่แก้วเป็นคนส่งมาให้จ้ะพี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้องมาจ้ะมากินนำกันจ้ะ อืม มันก็ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ กุ้งก็ลองทอด กินให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆบ่ได้ซื้อข้าวเหนียวมากินซ้ำ พอดีคำแล้วพี่น้อง แซ่บ มันก็กลายเป็นหมูยอแหละพี่น้องแต่ว่ามันเป็นปลาเขาเอิ้นปลาเส้นปลาเส้นทอด อื้อหือ ยั่วพี่น้องคัก แล้วข้าวเหนียวร้อนๆเข้ากันคัก อืม แซ่บพี่น้องลองไปหาซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่เขาพี่แก้วเพิ่นซื้อมาฝากซื้อส่งมาให้ว่าเอาลองเอาตัวนี้มาทอดกินเพิ่นซื้อมาให้กินซื่อๆจ้ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าฮะเพิ่นไปแมคโครมา ซื้ออยู่แมคโครจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยส่งมาให้เนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อ อืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อจั่งใดก็ให้กำลังใจโบกุ้งออนทัวร์เด้อจ้ะพี่น้องเด้อเข้าไปในช่อง YouTube จ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ